สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อสาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่คือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศลดลงหลายแล้วจ้าพี่น้อง เหลือ 1 องศาเนาะจ้า หิมะน้อยตกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานก็ลำบากจ้า เริ่มหนาวแล้วก็เฮ็ดงานก็ได้ช้า ซั่วสิได้เลิกงานพี่น้อง เสร็จสวยเพลงายแล้ว มาเด้อจ้า บัดนี้สิพาไปหาข้าวสู่กันกินจ้า หาข้าวแซ่บๆ ใส่พาข้าวมาสู่กันกินเนาะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจให้สาวขาเหี่ยนกับบ่าวโหว่แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
สวัสดี
สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้แนวแซ่บ แซ่บจัดจ้านเลยพี่น้อง ตำหูหมูจ้าพี่น้อง
<laughs>
เผ็ดเผ็ดพี่น้อง คือจากแม่จ้า อากาศหนาวๆ ได้
เป็นตาแซ่บคักเนาะ
ไส้กรอกวุ้นเส้นมากินกับจ้าพี่น้อง อย่ามันเผ็ดเนาะจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง
มาครับ กินข้าวนำกันครับ
เปิดกล่องข้าวแจกกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บตั้งวันนี้ละ พอดีอุ่นๆ
อ่ะ ไป จัดไป
มื้อนี้อากาศ 1 องศาแล้วพี่น้อง หิมะน้อยลงแล้ว ได้ขนมเส้นมาแกมหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไม่ดีขนาด
1 องศานู่นแหละเมื่อเช้า โอ้โห
มันตกใจ
หนาวหนาว เป็นตาแซ่บ ต่างคนต่างใส่กันแล้ว <laughs> หิวข้าวพี่น้องเอ้ย
หน้าหนาวก็เฮ็ดงานได้ซะ
แดดอ่อนๆ เงี้ย อ๋อ สวยเนาะ
มุมกับมุมเก่ามุมเดิมน่ะพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นขยายฟาร์มพี่น้องเอ้ย เพิ่มปริมาณน้ำนม เฒ่าแก่แล่นกันวุ่นวันวุ่นวัน พากันหาคนงาน มื้อนี้ก็แล่นลอยๆ ลอยๆ อยู่
안녕하세요.
안녕하세요. นี่พามาก็ยกนะ จะกินเป็นบ่ Spicy.
อร่อย
อร่อย
อ๋อ
เผ็ดขนาด
야, 좋다, 야, 이거. 어?
<laughs>
날씨. 이거 하지 왜 저거. 야, 썸 괜찮아.
네.
추워. 어.
네.
이거 맘이야? 누구야? 저 뭐야?
คลิปเอามา
아,
สวัสดีครับได้ไหม สวัสดีครับใช่ไหม
New husband.
นี่ 감사합니다.
감사합니다.
섹스 하지, 저기 섹스 baby.
นี่
네, 있어요.
27.
네. แก่ก็พอเถ้าแก่อยากออกกล้องคือกัน
เขานำแน่เรียนเขาบอกว่าจะให้เห็นเขาเฮ็ด อยากเขากล้องว่าให้ส่งให้อีแม่เบิ่งว่าซั่นพี่น้อง อย่าให้อีแม่เห็นเจ้าของ เพิ่นนัดกันมาคุยหาคนงาน มาเฮ็ดฟาร์มใหม่พี่น้อง แตกบึนๆ อยู่ เมื่อวานจนบ่มีหม่องจอดรถ <laughs> หลายๆ เพิ่นมีกลุ่มของเพิ่นเนาะ
เถ้าแก่แต่ละฟาร์มมา
เถ้าแก่เนี่ยเต็มเลย
เยี่ยมมาเยือนกัน
เขามีเสื้ออุ่นข้างใน เขาเลยใส่เสื้อตัวน้อยได้ ทางโตงัวพี่น้อง ล็อกคอเสียมันบ่ให้ล็อก คันยามมันไปผสมเทียม เถ้าแก่ลาวบ่ได้เบิ่ง ทางแก่ลาวบ่รู้เนาะ ลาวบ่ได้อยู่ตลอด ลาวบ่ได้มาอยู่นำเฮา ขาบาดเมิดพี่น้องเอ้ย มันบ่ยอมเนาะ บ่ยอมให้ล็อก มันปีนออก ขาบาด ล้มปองห้องเป็นหยังมันล่ะ
เขาก็ย้าน
มันบ่ลึงเรา มันจังผู้เลี้ยงไป มันบ่ได้สนใจ มันแล่นใส่ มันแล่นฮ้องหาทั้งดมทั้งหยังพู้นแหล้ว <laughs> ตอนเด็กน้อยอะ ดมเฮา คันเฮายาก เอามาออกลูก เฮาเลิกสายเนี่ย ลาวเบิ่งกล้อง ลาวบ่เห็นเฮาทับงัวจั่งซี้พี่น้อง ลาวก็มาทับเอง อันใดบ่ยากพะยูโบทับ ลาวเบิ่งกล้อง ลาวเห็นเซ็นเซอร์ทับแล้ว ลาวก็บ่มาทับ อันนี้พะยูโบบ่ได้ทับพี่น้อง ลาวเลิกสาย มันไปซ่อมปั๊มน้ำ มันหลายเวียก ลาวเลยมาเอง ลาวมาบอกว่าลาวสิมาทับงัวเองว่าซั่น นะ อิ่มคักอิ่มแน่ ได้เวลานอนปิดกล้องเขากันพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
แซ่บคัก พี่น้องเอ้ย
ยำ เอ้ย ไม่ใช่
ตำหูหมู
เออ ตำหัวหมู
คลิปนี้เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ตอนแจกแทรกเลยหูหมู
<laughs>
คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้าพี่น้อง สิหาแนวมาสู่กินแซ่บๆ จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ